ก็มาดิครับ
เฮ้ยอาแจ๊ด เฮ้ยอาบอล นิดเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกเรา วางปืนลง
นั่งลงนั่งลง
มึงทำไมวางปืนตรงนี้อ่ะ
ยิงผ่านหู
ใจเย็นๆใจนั่งลงครับ
พวกเองเนี่ยไม่ไว้หน้าตำรวจอย่างข้าเลยเหรอวะ
มึงจะยิงใครอ่ะอาจารย์อาจารย์อาจารย์ หันไปก็บอกผิดฝั่ง อาจารย์ไปทางนู้นสิ
มันมีรูลั่นไกแล้วออกตรงนี้ได้
ไอสัตว์นี่ดูดเยอะหลอน ทางโน้น
จะทำอะไรนะเว้ยให้เกียรติกันหน่อยดิวะ แป๊บนึง
พี่มันปืนอะไรอ่ะพี่
นึกว่าจะไม่มีใครเล่นซะละ กรมของงบหมดใช้อย่างนี้ไปก่อน
เฮ้ยอาซอลูกน้องแกมันห้าวดิวะไม่เคยนึกถึงเงินที่แก๊งฉันเจียดไปให้เลยนี่หว่าพูดกันดีก็ได้อาซอ
ผมไม่เกี่ยวผมปัดฝุ่นครับ
โอ้โห
จะทุบโต๊ะทำไม
เอ็งทุบโต๊ะทำไมวะ หรือเอ็งอย่าบอกนะว่าเอ็งอ่ะเป็นไอ้พวกแก๊งนั้น แต่บอกพวกเอ็งไว้ด้วยว่าถ้าเอ็งอ่ะคิดจะมาตุนพวกข้า มันช้าไป10 ปีแล้วเว้ยน้อง
อะไรตุนๆนะคะพี่ ด้านนี้เลยค่ะไม่ว่าพี่จะต้มหรือตุ๋นต้องหม้อตุ๋นแรงดัน Starwell 6 in 1 ตัวนี้เลยค่ะไม่ว่าพี่จะต้มตุ๋นผัดแกงนึ่งทอดก็ทำได้ในเครื่องเดียวเลยค่ะ
และหม้อตุ๋นแรงดัน Starwell 6 in 1 ตัวนี้ยังมีระบบอุ่นอาหารอัตโนมัติรักษาคุณค่าทางอาหารแถมประหยัดพลังงานได้ถึง 60% และยังแข็งแรงทนทานด้วยนะคะรู้ดีถูกทนทุกคนใช้ Starwell ค่ะ
โอ้โห ถ้าดีขนาดนี้แล้วก็จัดมาให้แก๊งพวกพี่10 หม้อ <laughs> ที่จะไปแจกจ่ายเพื่อทำอาหารกินกันน้อง
ได้เลยค่ะ
จัดมาเลยน้อง
ขอบคุณค่ะ
หม้อเรียบร้อยแล้วครับ
อาซอฉันพูดจริงๆนะ ที่แกรู้ความเคลื่อนไหวของฉันตลอดเวลาแกแอบส่งหนอนบ่อนไพ่มาใช่ไหมวะ
ไม่ใช่พี่หนอนบ่อนไส้พี่
อ้าวเมื่อกี้เห็นในห้องมีไส้เผือกไส้พะโล้ด้วย
โอ้โห นั่นพายสับปะรด
ขอบคุณมาก
อะไรวะไส้พะโล้
ไส้พะโล้มีไส้พะโล้อ่ะ เนี่ยมึงก็หลับหูหลับตาขัดมุก
โจ
ไอ้ไม่ได้ผิดที่มึงอะอะไรคือไส้พะโล้ ไส้ไก่ไส้พะโล้อะไรวะ
เรื่องของแก๊งเรา มันเป็นความลับไส้พะโล้
ไปเตะบอลดีกว่าไหมที
เฮ้ยอาโก้แกอย่ามาปักชำฉันนะเว้ย
ปักปรำ
อ๋อโทษที ตั้งแต่ฉันเป็นตำรวจเนี่ย ทำไมนะ
นี่ละครช่องสี่ปะคุณ อะไรวะ ต่อเลยพี่แจ๊ค
แจ๊คต่อพี่
ตั้งแต่ฉันเป็นตำรวจมาฉันไม่เคยส่ง spy ไปเลย
ยาวไป
เดินมา
ทีละอัน
โอเค
ย่อตรงนี้ย่อตรงนี้แอบตรงนี้แอบตรงนี้ย่อลงไป
คนตีนะเนี่ย
เบา
ตั้งแต่ฉันเป็นตำรวจมาเนี่ย ฉันไม่เคยส่ง spy ไปเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงไปอ่านแป๊บมึงขึ้นมา
เฮ้ย เล่นกันอยู่พี่หลุย
จังหวะ
เขาทำหน้านิ่งๆอยู่ ได้หม้อตุ๋นแล้วก็เฉยๆเฉยๆเฉยๆเนี่ยกูพูดแค่ปักปั๊มอันเดียวเองยังไม่พูดเลย
ดูซิโดนตบด้วยต้าปืน ต้าปืน
ค่อยๆกระซิบน้อง
ตั้งแต่ฉันเป็นตำรวจมาเนี่ย ฉันไม่เคยส่ง spy ไปเลยนะ ฉันส่งแต่ลีไปอย่างเดียว
ของผมอะไรนะพี่แจ็ค
ไปนู้น
นี่
หัวเหม็น
ไม่ต้องก้มไปพี่
skinhead มึงยังเหม็นนี่กันนะหัว
ก็เอาแค่หูฟังพอ
เฮ้ยส่งรีมาตอนไหนวะ ทำไมเรื่องนี้กูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ใครฮะ บอลอัมแจ๊สฮะอัมแล้ว บอกไปแค่บอลอัมแจ๊ส อัมยังไง
มึงรู้เดี๋ยวมึงก็แย่งลูกพี่กูกิน
โอ้โห มึงรู้เดี๋ยวมึงก็แย่งลูกพี่ไปกิน
แล้วไปเมาเห่ากับหมาหน้าเซเว่นอีก
แล้วก็ยังไปเมาเห่ากับหมาหน้าเซเว่นอีก หมดยัง หมดแล้ว
หาตัวเดียวเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ย ลุกสิลุกสิ
คนตีเลย
ถ้าฉันไม่แน่จริงนะเว้ย
ไม่มายืนอยู่ตรงนี้หรอก
ฉันไม่มายืนตรงนี้หรอกเว้ยโก้
แกคิดว่าฉันโง่หรือ
แกคิดว่าฉันโง่หรือวะ
ที่ไม่รู้ว่าหนอน
ที่ไม่รู้ว่าหนอน
ที่แกส่งมาเนี่ย
ที่แกส่งมาเนี่ย
แก๊งฉัน
อยู่ในแก๊งฉัน คือใคร
ชักปืนยิงใส่พี่หลุย ที่ไม่รู้เรื่อง ยิง
อะไร ไม่กูพูดอะไร มันมึงบอกตั้งเยอะกูก็ปลือของกูดิ
พอเขายิงแล้วพี่ไม่
อ๋อ
ยิงใหม่พี่ยิง
ไม่ได้พูดเฮียอะไรเลย ได้หม้อตุ๋นไปคำเดียวเองตายซะแล้วกู
แจ็ค ดูดิมีของกูบ้างไหม
มีหรอกเราไม่ได้หนึ่ง
สัตว์รัดเลือดไปเลี้ยงนิ้วเลยไอ้เหี้ย อีกเหี้ยอะไรไม่รู้สึกเลยเนี่ย
พี่ฉันไม่ใช่หนอนพี่ ฉันไม่รู้เรื่องจริง พี่ฉันไม่รู้เรื่องนะฉันไม่ใช่หนอนพี่ ฉันเปล่านะพี่ ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลยพี่
ยังไม่ยิงยังไม่ยิง
เอฟเฟกต์เร็วเอฟเฟกต์เร็วนิดนึง
ยิง
ฉันไม่รู้เรื่องพี่ฉันเปล่านะ
โอ้ยมึงจะรีบไปไหน จะไม่ยิงรอหัวปืนกระตุกกันสิ
ไม่เกี่ยวกับฉันนะฉันเปล่านะพี่
นี่พี่ต้อยไม่ได้พูดประโยคนี้เลยเนี่ย ยิง นี่พี่ต้อยผมยังไม่ได้พูดประโยคนี้เลยเนี่ย โอ้โหมึงก็ยิงไม่ดูเลยวะ คนลนลานเนี่ยคนลนลานไม่ยิงมันล่ะ
ได้พี่ พี่ว่าไหน
โอ๊ย เอ้า
พี่เอาเลยพี่อ่านเลย
นี่ขนาดไม่เอามึงพากจะจบแล้วเนี่ย
ใครแล้วพี่ก็ส่งบทต่อกันเลย
เอ้ยอาซอ เรื่องฆ่าคนฉันถนัดนักแหละ ไปต่อวะ
พี่ตังมึงเอาใครมา
เฮ้ยอาซอ เรื่องฆ่าคนอะโจรอย่างฉันมันถนัดแกคิดหรือว่าโจรอย่างพวกฉันจะเสียเหลี่ยมโจรอย่างพวกแกง่ายๆมันไม่ได้มีแค่ฉันคนเดียวหรอกเว้ย
พี่ดูสิเห็นไหมแค่เนี้ยไอ้พวกตำรวจมันก็หลอกง่ายเลยพี่ พี่ยิงให้ฉันตายเถอะ ถ้าเอาแป้งออกนี่ฉันเหลือหลามากนะ พี่เอาฉันตายแจ๊ดรอพี่ด้วย พี่ยิงผมเลยพี่ยิงไอ้สัตว์ตายเอง
โอ้ยิงเปี้ยยังเรียบร้อย
แต่ตายแล้ว
สุดท้ายอ่ะงานเราก็สำเร็จเว้ย ยอดเพื่อน
สุดยอด ขอบใจเอง2 คนมาก
ไม่เป็นไรครับพี่แซม
ไม่ได้พี่แซมพวกผมคงไม่ได้โตมาขนาดนี้
ถูกต้อง แต่พวกเอง2 คนน่ะรู้ความลับของฉันเยอะเกินไปแล้วเพราะฉะนั้นแล้วพวกแกอย่าอยู่เลย ปกติอยู่กันครบเยอะๆข้าก็ไม่ได้พูดอะไรอยู่แล้วแล้วนี่ตายกันหมดเลยแล้วกูจะพูดกับใครอ่ะ <laughs> เฮ้ย อย่าอยู่ระยองอย่าอยู่เลย จะดีอยู่แล้วไอ้เหน่งไอ้เหี้ย อย่าอยู่เลย
จะได้พึ่งพาอาศัยอะไรได้บ้าง
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ